เล่นยิมลีกเป็นวันนี้ อี พี แรกนะทุกคน แต่ที่จริงมันมันมันผมลืมกดอัดไว้ทุกคน ผมก็เลยแข็งแกร่งผมลืมกดอัดไว้ แล้วก็จะมาเล่นยิมลีกกันนะทุกคน ตอนนี้เราต้องเอาแขนหน้าให้ได้ครับทุกคน เราก็ต้องมาหา ไม่ใช่ เราก็จะไปเอาแขนหน้าตรงนั้นนะทุกคน อี พี แรก อันนี้ก็ไม่ใช่อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้เลยตรง บอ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 หาคนนะทุกคน ขอผมหาสักแป๊บหนึ่งก่อนนะทุกคน อันนี้น้องโอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ มีแต่อันไม่ใช่ ไม่แขนหน้า เขาไม่มีแขนหน้าให้ผมเลยทุกคน น่าจะอยู่แถวนี้นะ ผมต้องจำใจออกเลยเหรอทุกคน อะไรก็ได้ นี่ผมก็จะออกกำลังกายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ วันนี้ อี พี แรก ถ้าทุกคน อยากให้ผมต่อ อี พี สอง ฝากฝากรบกวน ท่านผู้ชม ฝากรบกวนท่านผู้ชม เอิมอันนี้ด้วยติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ช่องผมมันกากาครับ ฝากรบกวนท่านผู้ชมกดติดตามผมด้วย ผมไม่มีผู้ติดตามผมมีผู้ติดตามแค่สามสองเองครับ ถ้าถึง รีบกดให้ถึงห้าสิบเร็วครับ ถ้าสี่สิบผมจะเล่น Blox Fruits สี่ห้า สี่ห้าจะเอาอะไรดีนะ โอ้ยตอนนี้ ผมว่าผมไม่แข่งดีกว่ามีแต่คนร่างกายกำยำ เราต้องออกกำลังกายเผื่อไว้ก่อนนะทุกคน ปึ๊บบอมไม่ใช่ต้องแปดร้อย อ้าวแค่นี้ชิวๆ เรายกได้แบบสบายสบายเลยทุกคน พึม บัมซัม โบ ตอนนี้ผมมีร่างกายอันกำยง ยิ่งข้อ ร่างกายข้ามันรู้สึกกำยำซะเหลือเกิน อ่าถ้าสี่สิบถ้าครบสี่สิบห้าผมรู้ว่าทำไม จะวิดพื้นยี่สิบครั้งนะทุกคน ไม่บิดไม่เกียนแน่นอนทุกคน เอาทุกคน เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน อี พี สองเราก็จะมาต่อใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย